So before you start a war, you better know what you're fighting for. Well, baby, you are all that I adore. If love is what you need, a soldier I will be.
เย่
สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะวันนี้เราก็อยู่ในเกม Lost Saga ใน Amity Channel นะแล้วผมนายทูเซอร์โอมนะเราอยู่ในตัว Funny Gunner แล้วก็เราอยู่กับคุณฟังขอเสียงคุณฟังหน่อยครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับขวยครับ
เอย
เราไปเริ่มเกมกันเลยนะฮะ
เย่
5 4 3 2 1 ศาสตร์
ว่า คุณโอมใช้ตัวอะไรฮะ
ฮาซามะครับ คือกูก็มีหลายตัวนะฮะแต่กูชอบใช้ฮาซามะครับ
มาเลยไม่กลัว
ตัวทหารนะ รอแป๊บหนึ่งดีครับยังไม่ขึ้นเลย
มา บ็อกซิ่ง
เน็ตผมกากนะฮะ
คุณจะควายไหมฮะจะควายเหรอ
จะควายฮะควาย
อยู่ไหน
อยู่ที่บ้านฮะ
ต้องการ
ไม่ต้องห่วงครับผมไม่เคยไปไหน
มาดิ มาดิ
<laughs> เรามาเปิดด้วย Infantry Man นะฮะซึ่งตัวนี้ก็
เย่อ้าวผิดทาง
<laughs> ยิงไม่โดนยิงไม่โดน
เฮ้ยดูจะควายใช่ไหมจะควายเหรอดู
ยิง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 เอ้ยไม่ไม่ไม่
ควายบ่ ควายบ่ควายบ่
คุณไม่รู้จัก
ควาย
เล่นอะไร
ผมแล้วแหละ
ควายควายโอ้โห
<laughs> อะไรครับอะไรคุณจะไฟกับตัวพรีเมียมฮะ
คุณเล่นอะไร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 
อะไรอะไรอะไร
ผลร้าย
โอ้แย่ฟัง
กดปุ่มเลยว่าลืม
อ่อนอ่อนอ่อนยังอ่อนยิ่งนัก
เออ
โอมเล่นอะไรอยู่อ่ะโอม
อ๋อคุณสวัสดีคุณบางปอนะฮะเราอยู่ในเกมเอากำตกอยู่ในเกม Lost Saga ครับผม
วาย คุณโอมหล่นไปแล้วเรียบร้อยอ้าว
ครับ
เชี่ยไอ้เชี่ยหล่นอีกแล้ว
โอ้โหคุณโอมเล่นอะไรมันจี้จำเหรอ
มองไม่เห็นทาง
คุณโอมเขาเล่นมันจี้จำอยู่เหรอ มา
โคตรโหดร้าย
จะควายเหรอควาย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 
กูจะช็อตมึง
โอ้
กูจะช็อตมึง
โห
เออ
โอ้โหต้องการไอโอมต้องการ
กำลังต้องการเลย
พวกคุณแคสกันอยู่
โย
ใช่ครับ
โชว์แชมป์
น่า
ไอ้เหี้ยอย่าโหดร้ายอย่าโหดร้ายได้โปรดอย่าโหดร้ายกัน
โหโหดร้ายโอ้ตกเอง
ฟังอดไปแล้วนะครับแล้วก็อยู่ในเกมขอโทษเหี้ยอะไรมึงแพ้ไม่เป็นไรครับ
ขอโทษด้วย ตกมาแล้ว ขอโทษเพราะตกไป
เอ้
มา
อะไร
ยไอ้เชี่ยยิ
เฮ้ย
อะไร
งไม่โดน
ฮอตตดฮอตตด
โอ้ยโอ้ยโอ้ยเหี้ยเลยโอ้ย
ไป
เสียคิวแรกไอ้ฟังมอย
เย่เย่เย่
ฟังครับ คุณ
ตอนนี้คุณโอมตกออกไปเรียบร้อยแล้วค่ะ
ไม่ต้องบอกก็ได้ครับเพราะ
ดู
มุมกล้องมันอยู่ที่กูนะ ไม่บอกเขานึกว่าไอ้ปอนหล่นเลยเนี่ย
รู้ฮะหรือว่า คุณโอมโอ้โหโผล่มาได้ไง
ยิงยิงอ่ะยิงอ่ะ อะไรโอ้ยแม่งบังไหมเนี่ย
อะไรคิดว่าเก่งเหรอคิดว่าเก่งเหรอ
เราบิ๊กแบ็กนะเว้ยเรา
ลูกช้าเหรอ
อะไรโอ้ยเชี่ยแม่งเกรียนว่ะ
คิดว่าเก่งเหรอ มา โอ้โห อะไรไอ้ทหารคิดว่าเก่งเหรอมีระเบิดแล้วเก่งเหรอ
กระตุกกระตุก frame rate ตกแล้ว
อะไรอ่ะ
กูเก่งกว่ามึงไอ้สัส
เจอพี่แก้วหน่อยไหม
แม่งพี่แก้วผูกมายูนไอ้สัส
มาเอาพี่แก้วตก มา
วันนี้ฉันมีนิทานมาเล่าให้เธอฟังนิทานเรื่องทอทหารทรุย
คุณโออม
ฟัง
มันอยู่ไหนวะ
เรารู้สึกว่านายต้องไปเกณฑ์ทหารเว้ยไปเกณฑ์ทหารไอ้สัส
ได้ เฮ้ยอย่าทำอย่างนี้ วิทยาอยู่เกณฑ์จบไปแล้วดิโอ้โห
เอ้ยหล่นไป เราสามารถซึ่ง
จะเป็นนักมวย จะเป็นนักมวย
กูไม่ให้มึงเป็นไอ้สัส โอ้ยอย่าเดี๋ยวโปรดอย่าโหดร้ายกันเลย เรา
โอ้ไม่
ซึ่งเกมนี้นะครับซึ่งถ้าของศัตรูหล่นเราสามารถเก็บได้เราก็เก็บชุดไอ้ฟังมาใส่กันนะฮะใส่หมวกไอ้ฟัง
จะเป็นอะไรดี
อันนี้เราคื
ไปเป็นวงดีกว่า
อพี่แก้วถือปืนนะ
ผม
ไปเกณฑ์ทหารนะกูอีกรอบนึงไปเกณฑ์ทหารก่อน
แก้วเปลี่ยนอาชีพแล้ว บอกว่าจบแล้วมาเกณฑ์ทหารอะไร จบไปแล้ว
มาเกณฑ์ทหารกับกูก่อน โอ้ยไม่
นาน
มาเก็ตเทียเนี่ย มาเก็ตเทียจะเป็นเหมือน กัปตันฮุกนะฮะแต่เรื่องนี้จะเป็น
เหมือนตรงไหนวะมึงเมาแล้วมึงเมาแล้ว
สร้างปืนใหญ่ได้ เหมือนนะเว้ยมันคล้ายๆโจรสลัดเหมือนกัน
เหมือนตรงหมวกไงแหละ มัสกี้เทียมันต่างอะไรกับไอเฮเทมวะใน
ดูดิ
Assassin's Creed 3อ่ะ
คล้ายๆคล้ายๆ
เออแม่งก็แต่งชุดเหมือนเป๊ะเลยอ่ะโอ้ยอย่า
โห ไอทหารเปลือยกายเอ้ย
เฮ้ยฟังเรายังเป็นเพื่อนกันอยู่ปะวะ
โหไอเปลือยกายอ้าว
เคยเจอตัวพรีเมียมปะ
ไอเปลือยกาย
เป็นไงโดนเสย
แย่ จะควายเหรอมา พี่แก้วมาแล้ว
โอ้พี่แก้วกะโหลกพี่แก้วหล่นอ่ะพี่แก้วกะโหลกอ่ะ
มาพี่แก้วเปลี่ยนอาชีพแล้ว อย่ามายุ่ง
ใครจะยุ่งกับมึง
มาจากซาฟารีเลยเนี่ย
โอ้แม่งเสือ อะไรอะไร อะไร
โอ้ โหโอ้โหเล่นแรงเล่นแรง
อะไรนะฮะ อะไรของคุณเนี่ยฮะ
โหเก่งอะ
เอาหนีไปไหนแล้วครับอะไรครับ
ไอ
อะไรของคุณเนี่ย
เจอชาลีป่ะ ชาลีแชปปินอะเคยเห็นป่ะรู้จักป่ะ
โอ้ยอย่าโอ้โห กระสุนปืน
รู้จักชาลีแชปปินป่ะ
โหดร้ายมาก อะไรอะไร
เอาไปกิน
ปับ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 โอ้โหชาลีแม่งโหดอ่ะ
ชาลี
ชาลีโคตรโหดร้ายเก็บอาวุธมันเอ้ย
ชาลี เล่นมันเล่กัน
แม่งจะพากูเต้นลีลาด
ไปเก็บหัวมันก่อนเดี๋ยวตายโอ้โห
โอ้โหแม่งโหดร้ายอ่ะ
โอ้โหโอ้โหโอ้โหตีตีตีมันไส้ตีเลย
เอาอันนี้ไปดื่ม แม่งไม่มีอย่างอื่นแล้วอ่ะ
ตีตีตี
หมดตัวแล้วอ่ะ
ตีตูด ตีตูด โอ้โห
โหดร้ายปะล่ะ
หนี ไปแค่เทียนอีกอะ
ตอนนี้ ผมมีทุกอย่างครบมือแล้วผมจะยิงมึง
ชาลี
โตโต้ชิว
ชาลีตายเว้ย โอ้ชาลีกะโหลกอ่ะชาลีกะโหลกเอ้ยไหนเอาอาวุธชาลีมาใช้ดิไม่เคยใช้วะ
ไม่ตลก อ้าวมันต้องการเหรอตัวนี้ผมใช้โหดนะเนี่ย
อะไรผมชาลีเกณฑ์ทหารคุณมาดูซะก่อน
โอ้โหคิดว่าเก่งเหรอ โอ้โหยิงไม่โดน ชาลีกินอาหาร
ชาลีเกณฑ์ทหารไม่รู้จักเหรอ
โอ้โห
มาเกณฑ์ทหาร่เอ้ย
ไม ชาลี
แม่งไม่ยอมเกณฑ์
เอาไปเอาไปโอ้โห
ไม่ยอมเกณฑ์เหรอฮะ
ไม่ไม่ไม่ชาลี
อะไรใครให้มึงยิง
ชาลีอย่าทำอย่างนี้ผม ไม
มึงจะก้มทำไมวะ
เห็นไหม
ทำเพื่อใคร อะไรไปแล้วไปแล้วไม่ยุ่งดีกว่าระยะใกล้เราเสีย
โอ้ นักสำรวจ อ้าวอ้าวอ้าว
โอ้โหมึนเลย
เฮ้ย อ้าว
โอ้โหโหดร้ายอ่ะ
เอ้ยหันหน้าจะถ่ายรูปถ่ายรูปหันมา
โอ้โหโอ้โห ไม่กูรู้ skill ถ่ายรูปมึงเป็นไงกูเคยเล่น อย่า
เร็วจะเอาลงเฟซบุ๊ก เอามา
ไม่
เร็วดิ
ไอเก็ต
วันด
จะยิงมึงกูยิงตายเลยสัส
ี โอลิมปิกโอลิมปิก
โอ้ยไฟเหรอโอ้ยแม่งโอลิมปิกอ่ะ
อันนี้ไม่ทำงานอยู่นะไม่ได้เล่นเกม
เปิดโอลิมปิกก่อน โอ้โหโห
โอ้ย
โอ้โห แลกกันนะฮะ
เออคือคุณวังปอผมก็ไม่อยากเอ้ยโอ้โหแม่ง
แชะ โอ้โห
โหดร้ายอ่ะ แม่งถ่ายรูปกูเอาอย่าลืมเอาลงเฟซนะแท็กมาด้วย
โพสยังไม่โพสมาขออีกรูปนึง
ไม่
โอ้โหโอ้โหโอ้โห
เอาบอมไปแดก
นี่คือชาลีเกณฑ์ทหาร
เกณฑ์ทหารสิสัตว์
เฮ้ยไม่ใช่เปลี่ยนแล้ว
บอกให้มึงเกณฑ์ทหาร
no no
เออดีมากไปเกณฑ์ทหาร
ไม่อยากเป็นอยากเป็นนักสำรวจ
เดี๋ยวมึงเป็นนักมายากลเดี๋ยวมึงเป็นอะไรเนี่ย
โอลิม ปิกก่อน
เอ้ย
โอลิมปิก
โอลิมปิก โคตรโหดร้ายอ่ะเผาโอลิมปิกเผาตัวเอง
โอ้
โอ้ยดีดีเนี่ยไม่โดน
โอ๊ยโอ๊ย
เอาระเบิดไป
เดี๋ยวตาย
เชี่ย
มาดิ
เอ้ยโอ้ยกระสุนใครจะโดนก่อนนี่
โอ้โห
มาเป็นทหารจับลูกซองแล้วเว้ยทหารใช้ลูกซอง
คุณโอม
กูคือ angel with a shotgun
โอ้โห มาดิ
เอ้ยปอนมึงอย่าร้องเดี๋ยวกูจะใส่เพลงเอง
มาดิ คุณ
อ่า
โอมฮะ
No
อยู่ไหนวะ
กูก็อยู่ฝั่งตรงข้ามกับมึงไง
มาอ้าวโอ้โหเกณฑ์ทหารเกณฑ์
โอ้เกณฑ์ทหารก่อนเกณฑ์ทหารไม่
ไม่อยากเป็น
โอ้ยเกือบ
โอ้โหโหดโหดร้ายโหดร้ายโอ้โห
เอาไป
ไม่ต้องการ
เอ้ยอย่า
ไอ้ดิ จะตกตาม
กูกันน้ำท่วมให้มึงนะเนี่ย
ไป
แม่งโหดร้าย
ไม่เอาไม่อยากได้ปืนเกลียดปืน
อุตส่าห์ อะไร Angel with a shotgun
โอ้โห คนร้าย
shotgun shotgun
อะไรเราจัดการเหรอจัดการเหรอโดดมาดิโดดมาดิเอาไม่โดด
อะไร อะไรคุณยิงอะไรใครคุณยิงใคร
คิดว่าเก่งเหรอคิดว่าเก่ง
นี่คุณยิงใครของคุณเนี่ย
โดดมาดิคิดว่าเก่ง
โอ้โหโอ้โหโอ้โห ใกล้หมดเวลาแล้วกูจะชนะมึงแหละ
เอาไว้
ไม่หมดเวลากูชนะ กูวิน
เย
โธ่ฟังดูท่าชนะกูซะก่อน
้ ดูด้วยใครชนะโถ
นี่ โธ่มึง กราบตีนอยู่นะ
ไอ้โถ ดูด้วยใครชนะ
โธ่ดูด้วยดูด้วย
ดูด้วยใครได้แต้มเยอะกว่ากัน ได้ที่สองเลยเนี่ย
แย่แล้วฟังแย่แล้วมึงอ่ะ ก็ขอปิดคลิปไปแค่นี้ก่อนนะครับก็
อ้าวเป็นไงเป็นไง
ฝากกดไลค์กด Subscribe กดแชร์บลาบลาบลากดที่อะไรก็กดยกเว้น dislike นะจ๊ะ สวัสดีครับ
ครับ